หลายๆคนนะคะที่กำลัง work from home กันอยู่ตอนนี้นะคะ คงจะเจอปัญหาเดียวกันก็คือปัญหาเรื่องของค่าไฟฟ้าที่เพิ่มสูงขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการบ้านดีสร้างได้ค่ะ รายการที่จะมาบอกเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับบ้านนะคะ กับปุ๋มวิทนีศรีพินิจ Living Experience Designer ประจำอยู่ที่ SCG Home Experience สาขาเลียบด่วนเอกมัยรามอินทราค่ะ นอกจากจะติดตามพวกเรานะคะ ผ่านทาง Facebook ของทาง SCG Home Experience กันแล้วค่ะ ยังมีช่องทางเพิ่มเติมคือ Twitter YouTube และ Instagram ค่ะ จากปัญหาค่าไฟที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะทำให้เจ้าของบ้านหลาย ๆ คนเนี่ยกำลังมองหาวิธีในการลดค่าไฟค่ะ ซึ่งตัวเลือกที่กำลังเป็นที่นิยมก็คือการใช้หลังคาพลังงานแสงอาทิตย์หรือว่าโซลาร์รูฟค่ะ ด้วยระบบของโซลาร์รูฟนะคะที่มีหลายระบบทำให้เจ้าของบ้านหลาย ๆ ท่านเนี่ยไม่แน่ใจว่าเลือกใช้ระบบไหนแล้วจะคุ้ม วันนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ สาม ระบบของโซลาร์รูฟค่ะ ว่ามีอะไรกันบ้างติดตามชมกันได้เลยค่ะ หนึ่ง ระบบ off grid เป็นระบบที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ล้วนๆในการผลิตไฟฟ้าค่ะ ซึ่งไฟส่วนเกินจะสามารถเก็บไปยังแบตเตอรี่ได้ ทั้งนี้นะคะมีข้อดีก็คือ ระบบนี้สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องพึ่งไฟจากการไฟฟ้าค่ะทำให้เหมาะสมสำหรับพื้นที่ที่ห่างไกลหรือว่าไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึงค่ะ และในช่วงกลางคืนยังสามารถนำไฟจากแบตเตอรี่มาใช้ได้ค่ะ ด้วยความที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์เพียงอย่างเดียว ในวันที่แสงอาทิตย์ไม่เพียงพอ และแบตเตอรี่หมด จะทำให้บ้านของคุณไม่มีไฟฟ้าใช้เลยค่ะ และอีกข้อคำนึงก็คือ ราคาของแบตเตอรี่ของแบรนด์มาตรฐานจะมีราคาสูงค่ะ สอง ระบบ on grid เป็นระบบที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในการผลิตไฟฟ้าค่ะ เหมือนกับระบบ off grid แต่มีข้อแตกต่างก็คือ จะมีการเชื่อมไฟของการไฟฟ้าด้วยค่ะทำให้เราสามารถใช้ไฟจากโซลาร์รูฟและใช้ไฟจากการไฟฟ้าค่ะ ระบบนี้จะไม่มีแบตเตอรี่นะคะ ข้อดีของระบบนี้คือในวันที่แสงอาทิตย์ไม่เพียงพอ ระบบจะตัดอัตโนมัติมาใช้ไฟจากการไฟฟ้าค่ะ และไฟฟ้าส่วนเกินสามารถขายคืนให้กับการไฟฟ้าได้ค่ะ และเพราะระบบไม่มีแบตเตอรี่ จึงเหมาะสมสำหรับบ้านที่ใช้ไฟในช่วงกลางวันเป็นส่วนใหญ่ค่ะ สาม ระบบไฮบริดค่ะ เป็นระบบลูกผสมของระบบ off grid และ on grid ทำให้สามารถใช้ไฟจากโซลาร์รูฟและไฟจากการไฟฟ้าค่ะ และไม่ต้องกังวลว่าไฟจะดับในวันที่แสงอาทิตย์ไม่เพียงพอค่ะ ระบบนี้ยังมีแบตเตอรี่ไว้เก็บไฟส่วนเกินเพื่อใช้ในตอนกลางคืนค่ะ และยังสามารถขายไฟส่วนเกินให้กับการไฟฟ้าได้ด้วยค่ะ แต่สิ่งที่ต้องคำนึงถึงคือแบตเตอรี่แบรนด์มาตรฐานยังมีราคาสูงค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนพอจะมีไอเดียเกี่ยวกับโซลาร์รูฟทั้ง สาม แบบกันแล้วใช่ไหมคะ ใครที่ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวปุ่มสรุปให้ฟังอีกทีค่ะ ระบบ off grid เหมาะกับบ้านที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล ไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึง และต้องการเก็บไฟไว้ใช้ในเวลากลางคืน ระบบนี้ขายไฟคืนไม่ได้ และแบตเตอรี่แบรนด์มาตรฐานยังราคาสูง ระบบ on grid เหมาะกับบ้านที่ต้องการใช้ไฟฟ้าทั้งจากโซลาร์รูฟและไฟจากการไฟฟ้า ใช้ไฟตอนกลางวันเป็นหลัก สามารถขายไฟคืนได้ แต่ระบบนี้ไม่มีแบตเตอรี่ จึงไม่สามารถเก็บไฟไว้ใช้กลางคืนได้ค่ะ ระบบไฮบริดเหมาะกับบ้านที่ต้องการใช้ไฟฟ้าโซลาร์รูฟและไฟจากการไฟฟ้า มีแบตเตอรี่ทำให้เก็บไฟฟ้าไว้ใช้กลางคืนได้ สามารถขายไฟคืนการไฟฟ้าได้ แต่แบตเตอรี่แบรนด์มาตรฐานยังราคาสูง วันนี้รายการบ้านดีสร้างได้ต้องขอลาไปก่อนนะคะสำหรับใครที่มีคำถามสามารถทิ้งไว้ใน inbox หรือนัดปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางออนไลน์ หรือหน้าร้านที่ขึ้นอยู่ตามนี้ได้เลยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๋มด้วยนะคะ และอย่าลืมติดตามสาระดีๆได้ผ่านช่องทาง Facebook YouTube Twitter Instagram ค่ะ วันนี้ปุ๋มวิทนีศรีพินิจต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ